ไอ้ยะ <laughs> สนม <laughs> เราเป็นเทพีนะคะ เทพีกระเทียมค่ะ ปีนี้ <laughs> หมู่บ้านของเรานะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของกระเทียมนะคะ โอ้ย <laughs> ยากอายคนมาเห็นแท้ <laughs> ดูนะคะ ใหญ่ดีไหมคะท่านผู้ชมคะนะคะ กระเทียมนะคะ อาเคิลนะคะ มื้อนี้ก็สิมาพรีเซนต์นี่แหละค่ะพี่น้อง อันอยู่ในดงของอะไรนี่นะคะ ฟักทองนะคะ <laughs> แล้วก็ดงบักพริกนะคะ อันถ้าค่ะแต่ย่างแบบนี้คือสิบ่แล้วดอกนะคะ วันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชม อันมาเก็บนะคะ ผักเสี้ยน เสี้ยน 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 เสี้ยนนะคะ ที่สเปนก็ปลูกได้นะคะ มานะคะท่านผู้ชมขานะคะ ใครนะคะ อยู่ในเมืองนะคะ บ่ได้รับบรรยากาศสดชื่นนะคะ ก็มาสูดบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเขียวขจีนะคะ กับกระหม่อมสเรนนะคะ <laughs> ขแมรสเรนนะคะเนี่ยนะคะ เนออำเภอปราสาทนะคะ หลายคนถามว่าขแมรสได้นะคะ อาศัยอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ แสงบ่ดีอีก หมุน หมุนหาแสงก่อน โอเค เราก็ได้มุมแล้ว <laughs> มาเด้อ มาเก็บผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเป็นนะคะ อะไรที่ปลูกยากหลายนะคะ เนี่ย ปีนี้แหละ ปลูกได้กิน โอ้ย กินจนเกือบเบื่อแล้วค่ะนะคะ แต่กะแซ่บคือเก่า วันนี้ก็พามาเก็บผักเสี้ยนซื่อๆนี่แหละ พาท่านผู้ชมนะคะ มาสูดบรรยากาศนะคะ สดชื่นนะคะ มาเว้าเม้ามอยกับหญิงปุ๋ยนะคะ วันนี้ปุ๋ยเป็นเจ้าหญิงพุ้นเด้ เจ้าหญิงกระเทียมนะคะ เทพีอยู่อันท้ายสวน <laughs> งามที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามีอยู่ผู้เดียวนี่แหละนะคะ พี่น้อง มาเด้อนะคะ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมคะท่านผู้ชม หักปะปะปะเลยนะคะ โอ้ย ข้าจะแยกอันปลูกผักละ แล้วก็ช่วงนี้ ยุงขบค่ะพี่น้องคะ เราต้องตบมันนะคะ <laughs> ยุงครบยุงครบ อัน ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นนะคะ ยุ่งตลอดแหละนะคะไม่ค่อยได้วางอัดคลิปนะคะ ช่วงนี้ก็มีนัดตลอดนะคะ อันตั้งแต่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ก็ เขาเจ้าก็เริ่มพากันนัดสังสรรค์กินข้าวอย่างเสียนะ จะได้นะคะ เขาโทรมาเขาก็ไปนะคะ เขาไปเฮือนเขาเขาก็มาเฮือนเฮาอ่ะ <laughs> มันก็เวียนไปนะคะ ก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปอย่างว่าแหละ เพราะว่า ฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราไม่มีเวลานะคะ มาแบบว่า ถ่ายคลิปหรอกไอตัวปุ้ยน่ะถ่ายได้นะคะ แต่ ต้องแนมหน้าเขาสก่อนนะ <laughs> ไม่ต้องคิดนะคะ ว่าอันคนที่นะคะ มากินข้าวนะคะเขาจะรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่ว่าสามีเฮานั่นแหละนะคะ เป็นมารยาทนิดนึงนะคะ อะไรเงี้ย คือเวลาเจอกันเนี้ยเขาก็อยากคุยโน่นนี่นั่นนะคะ ไม่ต้องมาระวังคำพูดนะคะ สังเกตว่าผัวปุ้ยน่ะก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปเห็นบ่ เว้นแต่ว่าปุ้ยเฮ็ดปิ้งย่าง หรือว่าเขาอยากย่างเขามาเขามาเองเสียนะ แล้วปุ้ยนั่งเฮ็ดคลิป ก็เหมือนปุ้ยนั่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว ถ้าจะข้าวนึงนะคะ เดี๋ยวก็เอิญบ่สั่นก็เดินเขามาเองนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวแต่มือ วันนั้นปุ๋ยเก็บไปได้1 กิโลเอ้ยครึ่งกิโลค่ะนะคะรวมๆกันแล้วปีนี้ปุ๋ยก็ปลูกได้แล้ว1 กิโลนะคะ ขันสมกินแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งปากปุ๋ยนะ <laughs> แซ่บแซ่บ <laughs> อยากนั่งว่าอยากผักเสียน มาอยู่เมืองนอกนี่ได้กินผักเสียนไทยเนี่ยนะคะโอ้ยถือว่าสุดยอดได้เลยนะคะปลูกได้ไม่ได้ปลูกง่ายๆเด้อนะคะมันปลูกยาก หว่านแล้วหว่านอีกเด้อกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย อันนี้นะคะ ลองทดลองดูเด็ดเอานะคะ ไม่ถอนรากนะคะ ว่ามันสิปงบอนะคะมันสิปงงามบอ แต่ปุ้ยกับวานนะคะไหวเรื่อย ใช่อะไรนะเวลาเดินเราต้องระวัง เพราะว่า ทุกพื้นที่เราอัดแน่นไปด้วยพืชผักนะคะ มื่อนี้ปุ้ยบ่ได้พาท่านผู้ชมมาเห็นหยังดอกนะคะพามาเล่นมาหัว มาทักทายยันท่านผู้ชมคิดฮอด <laughs> คิดฮอดบ่ล่ะนะคะ ได้ยังกินข้าวกันเนาะนะคะสำบายดีกันบ่นะคะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยก็นะคะ ช่วงนี้นะคะ คือบ้านเรานะคะ ไวรัสคือแบบว่าแรงมากนะคะ ติดแบบมือหนึ่งนี่ลักมือนั่นละ ต้องระวังตัวเจ้าของให้ดีเลยค่ะ ผู้ใดมีงานเฮ็ดนี่ก็ถือว่าโชคดีเด้อพี่น้อง ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครตกงานก็นะคะ กลับไปตั้งหลักบ้านเจ้าของก่อนนะคะ ใครมีบ้านให้กลับนะมันก็ดีตัวนะคะ ว่ามีเฮือนให้กลับนี่ที่หยา ถ้าว่าอยู่บ้านเราเนาะนะคะ บ้านไม่ต้องเช่า กับเขาก็หาเก็บผักตามริมดัวได้กินอยู่นะคะ ตามไฮ่ตามนาหากบหาเขียด หว่านห้องหว่านแหตามสระ ก็พอได้กินได้ล่ะ ให้แต่มีข้าวกอกหม้อ แต่อยู่กรุงเทพฯนี่บ่มีเงินนี่อยู่บ่ได้เลยนะ จะค่าข้าว ค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง ก็สู้ๆนะคะท่านผู้ชมเราต้องผ่านไปได้ ไม่ใช่บอกแต่ท่านผู้ชมนะ บอกตัวเจ้าของด้วยนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาเก็บผักเสี้ยนเนี่ยนะคะ คุณเห็นไหมนี่นะคะ มาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ คุณจะนึกถึงบรรยากาศนะคะ ท้องไร่ท้องนา ตื่นแต่ตี 5 มาหุงข้าว นึ่งข้าวเหนียว <laughs> ไปดำนา ไปทำไร่อ้อย ไปทำมันนะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ใครไม่ได้สัมผัสนะคะ บรรยากาศเรียบง่ายแบบนี้นะคะ ก็เข้ามารับชม <laughs> จินตนาการเอาค่ะนะคะ ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่ <laughs> นี่กับปุ๋ยนะคะ มาช่วยปุ๋ยเด็ดผักเสี้ยนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่เก็บหย่อมเดียวเองนี่ ว้าย มันจริงๆแล้วมันมีผักอันนั้นมันได้อีตูนี่ แม่นเด็ดถืกใบอีตูบ่ อยากหมกหน่อไม้เด้ ช่วงนี้บ้านเรานะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นเลยนะคะ จังซีตะละสลาตะเปียงนะคะ ดะไตรกอง แกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดง สุดยอด เมนูด้นๆได้กินเทื่อย่ามอยู่ไทยแลนด์ <laughs> บัดมาอยู่เมืองนอกนี่บ่ค่อยได้กินดอก มันนึกอยากยามอยู่ไกลนั่นละ แนวก็ได้ ยามอยู่บ้านมันบ่อยากหยังได้พี่น้อง เวลาเรามาอยู่ไกลบ้านเรานะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ เราก็จะนึกอยากอาหารบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นผักเอ่ย <laughs> เห็นบ่ ผักเสี้ยนก็ได้กินช่วงนี้ละ เราต้องกินให้อิ่ม พอกินอิ่มแล้ว เราก็ทำการเก็บแช่ช่องฟิตไว้กินหน้าหนาว นี่ เดี๋ยวนี้ยุงมาไวๆได้นี่ ถึงว่า อันมาอัดคลิปเล่นๆหัวๆบ่ได้โดนได้นี่ ต้องมาแต่ตอนบ่ายอัดงานแรกนี่ยุงขบ เธอก็เฮ็ดงานเพลินดอก มันขบอีหลีได้ขบเจ็บ คันพร้อม วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็เพจนั่นละนะคะ ถ้ามักเด้ ถ้าบ่มักก็ข้ามผ่านค่ะนะคะ ต้องมีใครสักคนที่มัก <laughs> แนวเดียวกันกับปุ๋ยนั่นละนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเล่นมาหัวใหม่ มื้อนี้ต้องฟ้าวไปเก็บผักเสี้ยน ว่าจะไปเก็บมุมนั่นนะคะ มุมนี้ เราก็ได้พอขันอยู่ เสื้อบอนี่ซ้ำนี่ก็เล่าๆ ครึ่งโลเลยได้นี่ แบบย่ามขันไปนี่ ได้ถ้วยหนึ่ง แต่ซ้ำนี่เอาไปขันเนี่ยนะคะ